สวัสดีครับ เรามาติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยของเรากันครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ นิโคลัส มิเคลสัน พร้อมด้วยศุภโชคสารชาติและเอเลียส ดอเลาะ สามนักเตะจากต่างแดน ก็เดินทางมาสมทบกับช้างศึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนิโก้เนี่ยเพิ่งทำประตูให้ต้นสังกัด โอ บี โอเดนเซ่ โดยเจ้าตัวยิงใส่ทีม เจ อี เอฟ อาร์ฮุส ทำให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แบ่งแต้มกันไปนะครับ ส่วนศุภโชคสารชาติ ซัดเบิ้ลสองเมตรพาซัปโปโรชนะกัมบะโอซาก้า สี่ศูนย์ และเป็นการชนะในรอบ เก้า เกมของซัปโปโรอีกด้วยนะครับ พร้อมทั้งได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ไปครองก่อนกลับมารับใช้ทีมชาติ ด้านเอเลียส ดอเลาะแม้จะถูกเตะโหดในลีกอินโดนีเซีย แต่ใจสู้เพราะต้องการเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในทีมชาติ หากนักเตะไทยมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งแบบเอเลียสเยอะๆก็น่าจะดีนะครับ ด้านมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทย ได้ออกมาเปิดเผยความพร้อมว่าตัวเองมีความพร้อมในการลงเล่นให้กับทีมชาติไทยลุยศึกคิงส์คัพในส่วนในเรื่องของความฟิต เรามีเกมได้ลงเล่นตลอดทั้งไทยลีกและ เอ ซี แอล ในเรื่องของกำลังเรื่องนี้ไม่น่าห่วงครับ ส่วนบรรยากาศในทีมนั้นธีรศิลป์เผยว่า เป็นเรื่องที่ดีเราได้ผู้เล่นที่มีคุณภาพ ที่มีความสามารถเล่นเกมในระดับชาติ เราต้องการมีตัวเลือกมากขึ้นในตำแหน่งต่างๆ ครั้งนี้มีคนเจ็บด้วย มีบางคนกลับมาติดทีมชาติในรอบหลายๆปี ส่วนบางคนติดทีมชาติไทยครั้งแรก ถือว่าเป็นอะไรที่มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะมีผู้เล่นคนอื่นบาดเจ็บอีกหรือไม่ แต่เชื่อว่าจะมีผู้เล่นที่มีคุณภาพ เข้ามาทดแทน การมารวมตัวกันในทุกๆครั้งเป็นเรื่องที่ดี ที่เราจะได้เห็นผู้เล่นใหม่ๆด้วย มีวิธีการใหม่ๆ เราจะมีผู้เล่นมากขึ้นในระดับทีมชาติไทย ด้านคู่ต่อสู้ในเกมแรกอย่างทีมชาติเลบานอน สำหรับผมต้องยอมรับว่าเลบานอนมีแรงกิ้งที่เหนือกว่าเราในฟีฟ่า เป็นทีมที่แข็งแกร่งเสมอ เมื่อเจอกับเรา เราเองมีการบ้าน มีเกมที่ต้อง เราต้องการพัฒนาฟุตบอลของเรา ระบบรูปแบบการเล่นของเรา เพื่อเตรียมคัดฟุตบอลโลก เพื่อทำให้เราดีขึ้นในทุกๆการแข่งขัน ในระดับชาติ สุดท้ายเชื่อว่าเรื่องที่ดีที่เจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่า เพื่อจะได้ทดสอบตัวเองได้พัฒนาจุดบกพร่องของทีมชาติไทยด้วยเหมือนกันครับ สำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่แรกเวลา ห้าโมงครึ่ง อิรักพบอินเดีย และคู่สองเวลา สองทุ่มครึ่ง ทีมชาติไทยพบเลบานอน โดยจะฟาดแข้งที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี และถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง นะครับ ติดตามได้ครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ